ฉันไม่จ่าย เธอคงเป็นพนักงานใหม่สินะ
แต่ว่ากฎของโรงแรมเราต้องจ่ายค่าห้องก่อนเข้าพักนะคะ
บุตร เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ยอมจ่ายค่าห้องค่ะ
คุณกี้ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีน้องเขาเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่เลยไม่รู้ว่าคุณกี้คือใครนะครับ บุตร เดี๋ยวออกไปรับลูกค้าข้างนอกก่อนนะ ตรงนี้พี่จัดการเอง ผมต้องขอโทษแทนน้องเขาอีกครั้งนะครับ นี่ห้องคุณกี้ครับ เชิญพักตามสบายนะครับ
ให้มันได้อย่างนี้สิ เสียเวลาจริง
พี่เจ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเหรอคะ
เธอเพิ่งเข้ามาใหม่ คงจะยังไม่รู้ คนเมื่อกี้คือคุณกี้ เขาเป็นภรรยาของผู้จัดการเจิ้น เวลาเข้ามาพักทีไรเนี่ย ก็ไม่ต้องจ่ายค่าห้องสักบาท รวมถึงค่าบริการในโรงแรมเราด้วย
แล้วแบบนี้โรงแรมไม่ขาดทุนแย่เหรอคะ
อย่างพวกเราทำอะไรไม่ได้หรอก ผู้จัดการเจิ้นเขาสั่งไว้ว่า ถ้าใครเก็บเงินกับภรรยาเขา เขาจะไล่ออกสถานเดียว
ไม่น่าเชื่อ ว่าจะมีคนแบบนี้อยู่ด้วย
นั่นสิ บุตรเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะ อย่าไปมีเรื่องกับเขานะ งานสมัยนี้ยิ่งหายากอยู่ด้วย
แต่ว่า
นี่เธอ โทรจองทัวร์ดำน้ำให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ แต่คุณลูกค้าต้องชำระเงินก่อนนะคะ
อะไรกัน ก็ขายในโรงแรม ทำไมฉันต้องจ่ายก่อน เธอไม่รู้หรือไง ทุกอย่างในโรงแรม ฉันไม่ต้องจ่าย
ทราบค่ะ แต่บริษัททัวร์กับโรงแรมของเราไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ เขาแค่มาฝากขายเท่านั้น
ฉันไม่สน ตกลงเธอจะไม่โทรจองทัวร์ดำน้ำให้ฉันใช่ไหม ได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะโทรบอกพี่เจิ้น ฮัลโหลค่ะที่รัก พนักงานโรงแรมไม่ยอมโทรจองทัวร์ดำน้ำให้ฉันค่ะ ที่รักจัดการให้ฉันด้วยนะคะ
ได้ครับที่รัก เดี๋ยวผมประชุมเสร็จจะรีบไปหานะ
อีกเดี๋ยวสามีฉันก็จะมาแล้ว เธอแน่ใจนะว่าจะขัดใจฉัน ดูจากอายุของเธอแล้ว น่าจะมีภาระที่บ้านสินะ รู้ใช่ไหม ว่าขัดใจฉันแล้วจะเป็นยังไง
ฉันไม่ทราบค่ะ
คนก่อนที่ทำงานตำแหน่งเดียวกับเธอ ตอนนี้ก็กลับบ้านไปทำนา ที่บ้านนอกได้3 เดือนแล้วมั้ง ว่ายังไง จะจองทัวร์ให้ฉันได้หรือยัง
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า ฉันทำให้ไม่ได้จริงๆค่ะ
ได้ ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น อย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน
บุตรทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะ เพื่อนร่วมงานดีมาก แต่ว่า
คุณครับ ร้านขายของฝากไปทางไหนครับ
บุตรไปคุยกับลูกค้าเถอะ เดี๋ยวทางฉันจะจัดการเอง
ค่ะคุณแนน
ว่ายังไง ตั๋วทัวร์ดำน้ำของฉันได้หรือยัง
คุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อกี้ ห้อง 502 เร็วๆด้วยล่ะ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณลูกค้า คุณลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะคะ ทั้งหมด700 บาทค่ะ
นี่เธอพูดไม่รู้เรื่องหรือไง ฉันบอกว่าไม่จ่าย
แต่ว่าคุณลูกค้าซื้อตั๋วแล้วก็ต้องจ่ายเงินนะคะ ไม่ทราบว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตดีคะ
เธอคงมาใหม่อีกคนสินะ เธอไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร ฉันมาพักโรงแรมที่นี่ ก็ไม่เคยจ่ายเงินสักบาท
ทางโรงแรมของเราไม่มีนโยบายให้พักฟรีนะคะ
เธอนี่มันยังไง เดี๋ยวถ้าแฟนฉันมา ฉันจะให้เขาไล่เธอออก
เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะคุณแนน
บุตร รู้จักคุณผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า เขาบอกว่ามาพักโรงแรมของเราแล้วไม่เคยจ่ายเงิน
คือว่า
พูดมาเลยไม่ต้องกลัว ฉันจะรับผิดชอบเอง
คนนี้คือคุณกี้ภรรยาผู้จัดการเจิ้นค่ะ ผู้จัดการสั่งไว้ว่า ห้ามเก็บเงินค่าที่พัก และบริการในโรงแรมกับเธอค่ะ ถ้าใครกล้าขัดคำสั่งจะโดนไล่ออก พวกเราทุกคนเลยจำใจต้องทำตามค่ะ
เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม งั้นฉันขอตัว
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น จนกว่าจะจ่ายเงินมาก่อน
นี่เธอ ฟังภาษาคนไม่เข้าใจหรือไง
ฉันว่าคุณต่างหากนะคะ ที่ฟังภาษาคนไม่เข้าใจ บุตร ไปเอาบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมด ของผู้หญิงคนนี้มาให้ฉันหน่อยค่ะ
ได้ค่ะคุณแนน
นี่แกกล้าดียังไง คอยดูนะ ฉันจะบอกให้คุณเจิ้นไล่แกออก
ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคนที่ถูกไล่ออกจะเป็นใครกันแน่
คุณแนนคะ นี่คือยอดทั้งหมดที่คุณผู้หญิงคนนี้ค้างจ่ายกับโรงแรมเราค่ะ ยอดรวมก็ 52,500 บาทค่ะ
รบกวนจ่ายด้วยค่ะ
ฉันไม่จ่าย ทำไมฉันต้องจ่าย
ที่รัก ใครกล้าขัดคำสั่งผม
ฉันเอง
คุณแนน คุณแนนมาได้ไงครับ
ทำไมจะมาไม่ได้ ที่นี่โรงแรมของฉัน หรือว่าถูกคุณซื้อกิจการไปแล้ว
เปล่า ผมเปล่านะครับคุณแนน
พี่เจิ้นทำไมพี่ต้องกลัวพนักงานคนนี้ด้วย
เงียบไปเลยนะ นี่คุณแนนเขาเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งนี้
เจ้าของโรงแรม ฉันคิดว่าเป็นพนักงานต้อนรับซะอีก
พนักงานที่ไหนล่ะ รีบขอโทษคุณแนนเดี๋ยวนี้
คุณแนนคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าคนสวยๆแบบคุณแนน จะเป็นเจ้าของโรงแรมค่ะ
ไม่ต้องมาประจบสอพอฉัน มันไม่ได้ผลหรอก ฉันเปิดโรงแรมก็เพื่อทำธุรกิจ ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ทุกอย่างที่นี่มีต้นทุน ช่วยจ่ายเงินที่เหลือมาด้วยค่ะ
คุณแนนคะ เงินมากมายขนาดนั้น ฉันจะหาจากไหนล่ะคะ
คุณจะไม่จ่ายก็ได้ แต่คุณต้องย้ายไปอยู่ในคุกแทน
ที่รักทำอะไรสักอย่างสิ ฉันไม่อยากเข้าคุกนะ
คุณแนนครับอย่าแจ้งความจับพวกเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเงินมาจ่ายเองครับ เป็นเพราะเธอคนเดียวเลย ที่ชอบความหรูหราเป็นไงล่ะ
พี่หรือเปล่าที่ชอบอวดรวยทำไมต้องโทษฉันด้วย
ไม่ต้องเถียงกันแล้วค่ะ ถ้าพวกคุณสองคนไม่หาเงินมาจ่ายฉันภายในวันนี้ ก็อย่าหวังว่าจะได้ออกจากที่นี่
งั้นคุณแนนหักจากเงินเดือนผมได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าแจ้งความจับพวกเราเลยนะครับ
ทำไมตอนนี้ถึงกลัวล่ะ ก่อนหน้านี้ ฉันไม่เห็นพวกคุณจะกลัวเลย คุณเจิ้นเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ คนรวยจริงไม่ต้องอวด คนอวดรวยไม่จริง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่พนักงานของที่นี่ เชิญคุณกับภรรยาของคุณ ออกไปจากโรงแรมของฉันได้แล้วค่ะ
คุณแนนครับ ผมก็ทำงานที่นี่มาหลายปีแล้วนะครับ ให้ผมทำงานที่นี่ต่อเถอะครับ
ก็เพราะคุณทำงานกับฉันมานาน ฉันเลยไม่แจ้งจับคุณ ออกไปได้แล้วค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ไม่น่าเชื่อ ว่าจะมีคนเห็นแก่ตัวได้มากขนาดนี้
คนเห็นแก่ตัว อาจจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากการเอาเปรียบคนอื่น แต่เขาจะไม่มีวันได้ใจ และมิตรภาพที่แท้จริงจากใครเลย บุตรว่าจริงไหม
จริงค่ะ